ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสครับผม วันพฤหัสที่ 16 นะครับ ธันวา 64 ครับผมนะครับ
โอ้ย ยืนขาตรงเลย ว่าปวดมันเด้อ กำไร กำไร
มัน ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแพ็คคู่นะครับเด้อ ควายสาวน้อยแพ็คคู่ ราคาต่ำแสนนี่แหละครับ แต่ละตัวราคาต่ำแสน วิทย์ภูเขียวก็สิไล่เรียงตัวไป สิเว้าสู่ฟังเรียงตัวไปว่ารายละเอียดต่างๆ มันเป็นจั่งใดแน่นะครับ สำหรับควายแม่สาวน้อยตัวแรกนี่ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวนี่มีควายแพ็คคู่นะครับ ถ่ายให้เบิ่งซะก่อน นี่คือแพ็คคู่นะครับ สิเปิดเป็นแพ็คคู่นะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวแรกนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ 100 นะครับ ร้อยเท่าใดล่ะนี่ ได้ 128 29 ครับผมนะครับ 28 29 แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆ ไว้ว่า 127 นะครับ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งครับผมนะครับ ควายนี่อายุนี่ก็สิประมาณปีหนึ่งพอดีครับผมนะครับ ความสูงอยู่ที่ 128 29 แต่วิทย์ภูเขียวสิประกันต่ำๆ ไว้ว่า 127 ครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวน้อยตัวนี้ครับผมนะครับ หน้าดีหน้าสวยครับผม หน้าขาวสวยนะครับ หน้าหวานนะครับ หน้าขาวหวานนะครับ ควายผิวดีนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งแผ่นหลังนะครับ หน้าเขานะครับ เล็บนะครับ บ่มีตำหนินะครับเด้อนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ นมสี่เต้าบ่ล่ะ นมสี่เต้าครับผม <laughs> นะครับ
สองเต้า
คันบ่พอสี่เต้ามาคืนครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ นะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเปิดเรียงตัวไปครับผม แต่ผู้ใดอยากได้แพ็คคู่ก็บ่ว่ากันครับผม เบิ่งท้ายเบิ่งหางนะครับ ประกอบการตัดสินใจจักหน่อยนะครับ เบิ่งมาพอสมควรแล้ว วิทย์ภูเขียวก็สิเฉลยราคาสำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 59,000 บาทครับผมนะครับ 59,000 บาทนะครับ เอา ตอนแล้วตัวนี้ก็ผ่านไปครับผมนะครับ มาตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดได้เมื่อกี้นี้ได้ 127 28 แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆ ไว้ว่า 125 ครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาว หน่วยก้านดีครับผมนะครับ หน่วยก้านดี เบิ่งท้ายครับผม เบิ่งท้าย ประกอบการตัดสินใจ สำหรับตัวนี้ก็บ่มีตำหนิให้กันครับผม นมสี่เต้าคือกันนะครับ หางดอกขาทกก็บ่มีครับผมนะครับ หางดอกหางทกก็บ่มี ลำตัวดีสวยงามครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งรอบตัวจักหน่อยครับผมนะครับ เบิ่งรอบตัวแล้วก็สิมาบอกราคาทีหลังครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 55,000 บาทครับผมนะครับ ความสูงเขาสูง 127 28 แต่วิทย์ภูเขียวสิตีทับประกันน้ำต่ำไว้ว่า 125 ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดมีเงินหลายนะครับ อยากเอาแพ็คคู่ไปเลี้ยงนะครับ บ่มีควายเลี้ยง ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์นะครับ 0949727595 ครับผมนะครับ สำหรับแพ็คแม่สาวน้อยสวยๆนะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้วิทย์ภูเขียวก็เปิดไว้นะครับ 59 คือ 59,000 ครับผมนะครับ แม่สาวน้อยสวยๆนะครับ ราคาสมเหตุสมผลครับผมนะครับ บ่แพงเกินไป บ่ถูกเกินไปนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยสองตัวนี้นะครับ เอา ถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลาย จึงกล่าวคำว่าหวัดดีครับ